ให้ท่านะ
เนี่ยเมื่อกี้นะตัดโค้งมางี้เลยแล้วก็ทิ้งเลยแพะ ไม่ปาตันครับแนวรันเวย์ซะแล้ว
แล้วน้ำมีอยู่นิดเดียวไปลงได้ด้วยนะรันเวย์อย่างเยอะเลย
เลี้ยวเลี้ยวแล้วเดินนะครับ
พอมีงูแล้วมันสบายใจเออเดี๋ยวไม่ได้ป่า
ล้อใหญ่ดีจัง
หักแล้วหักอีกก็ไม่ยอมไป
มาแล้วเดี๋ยวกลัวไม่ได้เล่น ครับ เดี๋ยวลอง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 แท็กซี่ดูดิ ลองแท็กซี่ดูโอ้นั่นด้วยนะงูแกอยู่เปล่านั้นอ่ะ
เออ
งูแม่มอยู่ตรงหมานะแล้วไปไปไหนด้วยนะ โอ้โห
ถึงได้ตกอะตกใจงู ผมผมนึกว่าในนั้นมันมีงูมันก็เลยจะทับหัวงูให้
อ๋อ
แต่ลงแรงเลย เนี่ยลงดีกับเจ้าของอีกเป็นไงล่ะ
two minute two minute อืมนะ
พี่เก่ง
ดีนะ
เอาสิซื้อรถเล่นกันดีกว่า
มีอยู่คันหนึ่งแต่ไม่ใช่ทรงนี้เป็นรถไอ้เนี่ยไอ้ทรงอะไรวะ
เอามาเล่นกันไหม
รีโมทหาไม่เจอ
ของพี่ก็มีนะ
หน้า
พี่มีรถอยู่สองคันนะ
ผมซื้อให้ปังมาเล่นรถสเกลได้พี่
มีสี่คูณสี่คันหนึ่งมี
มันราคาเท่าไหร่วะ X X อะไรวะ
ก๊อต
ครับ
พี่เอานั่นไปเอาเอาของโอเล็กอ่ะ